เมื่อฝรั่งพูดถึงเรื่องแปลกที่เจอในกัมพูชา และก็เปรียบเทียบกับเรื่องแปลกที่เจอในประเทศไทย ในบางสถานการณ์นะครับดูเหมือนว่าบางเรื่องนี่ก็คล้ายกันทั้งสองประเทศเลยนะ แต่ก็มีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไป โดยเรื่องมันเริ่มมาจากที่ชาวต่างชาตินะครับก็เล่าประสบการณ์ที่มองว่าแปลกเมื่อมาถึงที่ประเทศไทย แล้วก็กัมพูชาก็ด้วยเช่นกัน อย่างในเรื่องแรกครับมีการพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมการให้ทิป แน่นอนว่าในทั้งสองประเทศมีเรื่องของวัฒนธรรมการให้ทิปอยู่เหมือนกันแต่มีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าเรื่องนี้นะครับอาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เจอมานะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เจอเหมือนเหมือนกัน โดยเริ่มจากที่ทางฝั่งกัมพูชาก่อนเลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่าวัฒนธรรมการให้ทิปนะไม่เหมือนในประเทศไทยในบางส่วน แต่แน่นอนว่าการให้ทิปนะถือว่าสำคัญ และก็รู้สึกว่าคนที่จะได้รับทิปเนี่ยเขาก็คาดหวังมากๆเลยนะ การให้ทิปในกัมพูชามักจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่มันจะเป็นเฉพาะตัว แต่ในไทยกับกัมพูชาคล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในโรงแรมหรือว่าร้านอาหารที่ราคาแพงๆหน่อย การให้ทิปนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่เหมือนเป็นการแสดงความขอบคุณยังไงอย่างนั้นเลยคล้ายๆกันเลย แต่ถ้าว่าพอเป็นร้านทั่วๆไป ทั้งในไทยกับกัมพูชา ทีนี้จะแตกต่างตรงที่ในไทยกลับกลายเป็นว่าแทบจะไม่ต้องให้ทิปอะไรใดๆเลย คือไม่ต้องแสดงคำขอบคุณ หรือแสดงถึงความขอบคุณอะไรใด ๆ โดยทั้งๆที่บางทีค่าบริการหรือว่าราคาอาหารนั้นก็อาจจะถูกอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้กัมพูชาก็เกือบจะคล้ายกับไทยนะ แต่ก็มีบางส่วนแม้กระทั่งในร้านอาหารทั่วๆไป ในท้องถิ่นในกัมพูชาผมก็ยังจำเป็นที่จะต้องให้ทิปอยู่เหมือนเดิม เพราะเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่คาดหวังอยู่บ้าง สิ่งที่สองก็คือสิ่งถัดมาก็คือ เมื่อผมเข้าไปใช้บริการรถแท็กซี่ หรือแม้กระทั่งไกด์ในท้องถิ่น ในกัมพูชามีแนวโน้มที่จะต้องให้ทิปมากกว่า โดยเฉพาะบางทีแค่ใช้บริการรถแท็กซี่เฉยๆการให้ทิปสักหนึ่งดอลลาร์หรือสองดอลลาร์เป็นอะไรที่แสดงออกให้เห็นว่าคุณบริการได้ดี โดยเขาก็บอกนะครับว่าในไทยแม้ว่าจะมีการให้ทิปเหมือนกัน แต่แต่ถ้าเทียบกับกัมพูชาแล้วจะเป็นในบางสถานการณ์ที่สำคัญจริงๆ หรือไม่ก็ในโซนของร้านอาหารหรูๆหรือโรงแรมหรูๆซะมากกว่า และเหมือนดูจะเป็นเรื่องของความคาดหวังเลย แต่ต่างชาติคนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเอาไปปนกับเรื่องอื่นหรือเปล่าเขาบอกว่าพอไปที่กัมพูชาแล้ว การให้ทิปนั้นมีสัดส่วนค่อนข้างสูงมากกว่า หรือนั่นอาจจะเป็นเพราะค่าบริการบางอย่างที่ถูกอยู่แล้วก็เป็นได้ แต่ทีนี้นะครับก็มีการให้ความเห็นนะครับว่า ทีนี้ความแตกต่างของทั้งสองประเทศก็คือการขับขี่ของผู้คน โดยเขาบอกนะครับว่าถนนในกัมพูชา อาจจะด้วยความที่ถนนไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีในทุกๆเส้นทาง ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเทียบสัดส่วนการขับขี่ในตัวเมือง ผู้คนในกัมพูชาความแปลกอย่างหนึ่งคือ การขับขี่จะค่อนข้างอิสระมากกว่า คือถ้าสมมติว่าเขากำลังขับขี่ในเส้นทางที่ตรงอยู่ดีๆ แล้วอยู่ดีๆก็อาจจะเลี้ยวออกไปโดยอัตโนมัติ หรือไม่ก็บางทีก็ไม่ได้ทำตามปฏิบัติตามกฎจราจรแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น อาจจะเป็นการหลบเลี่ยงอะไรบางอย่างที่อาจจะอยู่เส้นทางข้างหน้า แต่ในประเทศไทยผมคาดเดาเรื่องนี้ได้เลยว่าการขับขี่ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงมากกว่า ที่ผมหมายถึงก็คือการขับขี่ในตัวเมืองนะ ในไทยจะขับขี่เป็นเส้นตรงยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีการขับขี่อย่างรวดเร็ว แบบนั้นก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกัน แต่โดยทั่วไปแล้วถนนในกัมพูชาแม้กระทั่งในเมืองนั่นส่งผลให้ผู้ขับขี่ขับรถกันแบบค่อนข้างจะดูอิสระมากกว่าในความรู้สึกแม้กระทั่งรถยนต์ก็ตามแต่ถ้าเป็นการขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งคู่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามีอิสระมากๆอันนี้ก็เป็นความเห็นในส่วนของเบื้องต้นนะครับของคนที่เขาเปิดประเด็นมาก่อนจะรับชมความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับขอแนะนำเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยนะถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดแขนสั้นแขนยาวที่จะใส่ในช่วงฤดูหนาวสามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ ทีนี้มีความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ความแปลกที่ผมเจอเป็นเรื่องของการสื่อสารของผู้คนในพื้นที่ชนบทซะมากกว่านะอันนี้เป็นความเห็นที่เข้ามาตอบกลับแล้วนะครับ โดยต่างชาติอีกคนนะครับเข้ามาบอกว่า ปัจจัยนี้ผมคาดว่าน่าจะมาจากในประเทศไทยที่ผู้คนโดยส่วนใหญ่คุ้นชินกับการใช้เทคโนโลยีมากกว่าอย่างในยุคปัจจุบันต่อให้เราไปในพื้นที่ชนบทไกลแค่ไหนก็จะมีใครสักคนที่จะสามารถสื่อสารกับเราได้นั่นคือที่ประเทศไทยณยุคสมัยนี้พวกเขาอาจจะใช้โปรแกรมสลับแปลภาษาสลับสนทนาคุยกับเราแม้ว่าจะคุยสนทนาเป็นภาษาอังกฤษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แต่ทีนี้ในกัมพูชาพอไปในพื้นที่ชนบทบอกได้เลยว่าคุณต้องมีไกด์ไว้สักหน่อยมีไกด์นำเที่ยวไว้บ้างก็ดีอย่างน้อยๆมีคนให้คำแนะนำกับคุณได้สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งคือในไทยน่ะไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องมีไกด์นำทางคุณตลอดเวลาขนาดนั้นแต่ในกัมพูชามีความจำเป็นอยู่นะเพราะว่าในพื้นที่ชนบทบางทีผู้คนพวกเขาใช้วิธีการสนทนาแบบปกติทั่วๆไปเลยไม่ได้มีโปรแกรมแปลภาษาอะไรมาช่วยแบบที่ผมเห็นในสภาพแวดล้อมในชนบทของไทย นั่นเป็นเรื่องของการเข้าถึงเทคโนโลยีในกัมพูชาผู้คนในพื้นที่ชนบทนอกจากจะไม่ได้สนทนาภาษาอังกฤษแล้วพอออกจากแหล่งท่องเที่ยวแล้วเรียกได้ว่าเรื่องของเทคโนโลยีที่จะช่วยกันแปลภาษาให้สื่อสารกันได้เข้าใจนั้นเป็นปัญหามากกว่าซึ่งมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าสำหรับผมที่คุณพูดมาน่ะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแน่นอนว่าในหลายพื้นที่ของกัมพูชาอาจจะอยู่ห่างไกลมากๆและบางทีอาจจะไม่ได้เข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำคุณไปเจอคนท้องถิ่นอยู่ในแถบไหนล่ะบางทีอาจจะไม่มีแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือนั่นอาจจะทำให้เขาอาจจะไม่ได้เข้าถึงเทคโนโลยีแต่ในประเทศไทยในตรงกันข้ามหลายๆพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีการเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ดีและผู้คนก็เข้าถึงเทคโนโลยีแล้วก็เลยทำให้คุณสามารถสื่อสารกับคนไทยในพื้นที่ชนบทได้ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ผมกลับไปที่กัมพูชากับไทยรู้สึกว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเรื่องแปลกคือต่างกันในแง่ของการพัฒนาผมตกใจและก็ยกให้เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะเพราะผมมองว่าในด้านของวัฒนธรรมไทยกับกัมพูชามีส่วนร่วมที่คล้ายกันมากๆแต่ทีนี้พอดูเจาะจงไปถึงการพัฒนากลับกลายเป็นว่ากัมพูชามีความต่างจากไทยมากและต่างกันจนแบบคุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าผมขอพูดถึงลักษณะของผู้คนในกัมพูชาที่แปลกและแตกต่างจากในไทยสักหน่อยแล้วกัน ผมสังเกตว่าคนกัมพูชาโดยทั่วไปนะไม่ใช่คนที่ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ผมเห็นคนทั่วๆไปรู้สึกว่าจะมีความเงียบมากกว่า คือไม่ค่อยพูดจาอะไรมากมาย ซึ่งจะแตกต่างจากในประเทศไทยที่คนไทยจะแสดงออกถึงการต้อนรับอย่างเปิดเผยมากกว่า คือถ้าเราไปคุยกับคนไทยเนี่ย คนไทยจะยินดีที่จะหาทางพูดคุยกับเราให้ได้ ต่อให้เจอคนที่พูดภาษาอังกฤษได้หรือพูดไม่ได้ก็ตาม ในลักษณะของคนไทยก็คือจะมีความเป็นมิตร แสดงออกถึงความเป็นมิตรอย่างตรงไปตรงมามากๆด้วยรอยยิ้มของคนไทยเอง รวมไปถึงบทสนทนาที่เกิดขึ้นกับระหว่างคนไทย ผมเคยเจอกรณีคล้ายๆกันพอไปที่กัมพูชา พอไปที่กัมพูชาไม่ใช่ว่าคนจะไม่เป็นมิตรนะ แต่เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าคนกัมพูชาในท้องถิ่นโดยทั่วไปเนี่ย พวกเขาไม่ค่อยพูดกับเราสักเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกนะ เผลอๆอาจจะออกไปในทางที่เป็นคนดูเงียบๆเกินไปซะด้วยซ้ำ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ เขาบอกว่าเรื่องนี้น่ะในประเทศไทยด้วยความที่การทักทายเบสิกพื้นฐานสุดๆเลย คือการไหว้เป็นสัญลักษณ์การทักทายอย่างหนึ่งต่อให้คุณไม่อ้าปากคุยกับคนไทย แต่คุณก็จะได้รับการทักทายแบบนี้ที่ไหนสักที่ไม่ว่าจะเดินเข้าไปในร้านอาหาร เดินเข้าไปในที่พัก เดินเข้าไปในโรงแรม คุณจะเห็นการไหว้เป็นสัญลักษณ์การทักทายอย่างหนึ่ง คือแทบจะยังไม่ได้คุยอะไรกับคนไทยเลยก็รู้สึกว่าคนไทยเป็นมิตรแล้ว ซึ่งมันก็แตกต่างจากในกัมพูชานะ ที่ท่าทีการจับมือทักทายก็อาจจะแตกต่างกัน ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับบอกว่า เพราะคนไทยให้ความสำคัญกับการต้อนรับมากๆ ทีนี้ก็เลยผสมผสานรวมกันกับการทักทายในแบบของไทย ก็เลยรู้สึกว่าคนไทยเป็นมิตรกว่าโดยอัตโนมัติ ความเห็นถัดมาครับบอกว่า แต่ทั้งสองประเทศนะมีความแปลกคล้ายๆกันหลายอย่างนะ ผมรู้สึกว่าส่วนที่แปลกคล้ายๆกันก็มีอยู่ แล้วเราต้องพูดถึงบ้างอย่างเช่น เวลาที่เราไปที่วัดหรือสถานที่ที่พวกเขาเรียกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บ่อยครั้งเราจะต้องปรับแต่งการแต่งกาย ผมเพิ่งเคยเจอสิ่งนี้ อาจจะด้วยความที่ผมไม่เคยมาเที่ยวในแถบนี้ก็เป็นได้ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเราจะต้องปรับแต่งการแต่งกายแบบไหน และคาดไม่ถึงเลยว่าแบบไหนถึงเรียกว่าสุภาพ ทีนี้พอผมจะต้องเข้าวัดหรือในบางสถานที่ ผมจะต้องสวมเสื้อแขนยาว และกางเกงขายาวเพื่อให้ความเคารพต่อสถานที่ สำหรับผมคนในท้องถิ่นอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แต่สำหรับคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้ครั้งแรกๆ อาจจะรู้สึกแปลกใจอยู่นิดหน่อย ความเห็นถัดมาครับบอกว่าที่คุณพูดมานั่นคือความแตกต่างทางด้านของวัฒนธรรม ผมรู้สึกว่าไทยกับกัมพูชาคล้ายกันในเรื่องนี้ แต่ในเรื่องอื่นๆนะเป็นเรื่องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตในยุคสมัยใหม่ ส่วนมากความแปลกที่แตกต่างกันจะเกี่ยวข้องกับยุคสมัยใหม่ อย่างเช่นในกัมพูชาผมสังเกตว่าในสถานที่ท่องเที่ยว อาจจะมีการให้บริการถ่ายรูปด้วย นั่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่เจอได้บ่อย หรืออาจจะเป็นเพราะผมไปไม่กี่ที่ในกัมพูชาก็เป็นได้ การนำเที่ยวจะมีบริการถ่ายรูป หรือไม่ก็มีการบริการถ่ายรูปในแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งแน่นอนพวกเขาคาดหวังทิปกับคุณ แต่เรื่องนี้นะครับมีคนมาให้ความเห็นนะครับว่า เรื่องการถ่ายรูปในแหล่งท่องเที่ยวมันไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกนะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ท่องเที่ยวทั่วโลกเลย แล้วก็ควรจะมีการให้ทิปอยู่แล้วเป็นธรรมดา สำหรับผมไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับพูดถึงเรื่องที่มีคนพูดไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับ แต่ก็บอกว่าเขาก็ยกให้เรื่องนี้นะครับเป็นความแปลกเมื่อมาถึงในโซนของไทยกับกัมพูชาด้วยเช่นกันก็คือ การขับขี่ของผู้คนในไทยกับกัมพูชา แต่ทีนี้ในเรื่องของความแตกต่าง ผมจะบรรยายเพิ่มเติมจากสิ่งที่เห็นมา มันแตกต่างและก็ดูแปลกมากๆทั้งด้านของสภาพการจราจรเอง รวมไปถึงพฤติกรรมการขับขี่ที่มีรายละเอียดแตกต่างกัน อย่างเช่นในไทยผมค่อนข้างพบว่า มีบางส่วนที่มีกฎจราจรที่เข้มงวด คือดูเหมือนว่าไทยเนี่ยจะเป็นความผสมผสานกับกฎจราจรที่เข้มงวด หลายๆอย่างค่อนข้างจะปฏิบัติตามกฎจราจรมากๆ แต่บางอย่างก็มีหลุดออกมาเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ทำตามกฎจราจรเลย นั่นคือสิ่งที่ผมเจอในไทยนะ แล้วมองว่าเป็นเรื่องแปลก อย่างเช่นคนไทยที่ผมเจอพวกเขาขับขี่ตามสัญญาณไฟจราจรชัดเจนทำทุกอย่างตรงเป๊ะเลย แต่ทีนี้ผมก็เห็นอีกคนที่พยายามจะขี่ย้อนศรมาบนทางเดินเท้าอีกที เหมือนกับว่าในประเทศไทยปะปนไปด้วยคนที่ปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรอย่างตรงเป๊ะ แทบจะตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ทีนี้มันก็มีคู่ขนานกันที่มีคนอีกจำนวนหนึ่งที่ฝ่าฝืนกฎจราจร โดยเฉพาะในเขตเมืองเนี่ยเจอได้บ่อยมาก มันก็เลยกลายเป็นเรื่องโจ๊กตลกขำขันกันไปสำหรับสถานการณ์ที่ผมเจอในเมืองไทย คือผมดูบนถนนนะ มีคนทำตามสัญญาณไฟจราจรมากๆเลย แล้วก็ปฏิบัติตามกฎทุกอย่างเป็นอย่างดี แต่ขณะเดียวกันก็มีความย้อนแย้งด้วยคนอีกส่วนหนึ่งที่พวกเขาไม่ทำตามกฎ นั่นคือเสน่ห์ของถนนในเมืองไทยโดยเฉพาะเลย ทีนี้ในกัมพูชาด้วยความที่มีระบบการขับขี่ทางขวาคล้ายๆกับสหรัฐอเมริกา ผมก็พบว่าพวกเขาคล้ายกันแทบทุกอย่างนะ แต่ความแปลกประหลาดอย่างหนึ่งก็คือคล้ายกันสักขนาดนี้แล้ว แต่ระบบการขับขี่กลายเป็นว่าตรงกันข้ามกันซะอย่างนั้น มันเหมือนกับว่าเรากำลังเห็นประเทศที่ดูคล้ายๆกันในด้านของวัฒนธรรมอะไรหลายอย่าง แต่พอมาดูเรื่องของกฎระเบียบ อย่างเช่นกฎจราจรหรือการสัญจรบนท้องถนน กลายเป็นว่าผมข้ามประเทศมาผมก็ตกใจเลยว่า นี่คือประเทศที่ใกล้เคียงกันเหรอ ทำไมถึงปรับกันปุบปับอะไรขนาดนี้ การสลับเลนจราจรมันเกิดขึ้นในพื้นที่ระหว่างประเทศ สิ่งนี้เนี่ยผมอาจจะด้วยความที่ไม่เคยเดินทางข้ามชายแดนไปยังประเทศอื่นๆที่อยู่ใกล้ประเทศของผมนะ แต่พอมาเห็นสิ่งนี้กับตาเมื่อเดินทางจากไทยไปที่กัมพูชา และด้วยความที่ผมก็รู้สึกว่าทั้งไทยกับกัมพูชาไม่ใช่ขนาดประเทศที่ใหญ่มากๆ ใหญ่แบบออสเตรเลียก็ไม่ใช่ มันก็เลยมีความรู้สึกแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งว่า โอ้โห พวกเขา ปรับระเบียบการจราจรใหม่เมื่อเดินทางข้ามชายแดน คือถ้าเป็นบริบทของประเทศที่อยู่ไกลกันมากๆ แล้วค่อยปรับการสัญจรในคนละแบบกันนะ ผมพอเข้าใจได้นะ แต่รู้สึกว่าไทยกับกัมพูชาอยู่ใกล้กันมากๆ น่าจะคล้ายกันมากกว่านี้ แต่ในส่วนนี้กลับไม่คล้ายกันซะอย่างนั้น ขณะที่ความเห็นต่อมาครับบอกว่าผมไม่พูดถึงเรื่องของความแปลกแล้ว แต่ผมพูดถึงเรื่องของความน่าทึ่ง ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยประเมินเอาไว้ว่าในโซนนี้การพัฒนาคงไม่ฉีกหนีกันมาก แต่ในไทยโครงสร้างพื้นฐานของถนนอยู่ในมาตรฐานที่สูงกว่า และจะเทียบได้ในบางประเทศในยุโรปด้วย ทั้งทางหลวงถนนที่ใหญ่โตสะดวกสบาย ยิ่งการจราจรที่เห็นในเมืองใหญ่ในกรุงเทพ ทางยกระดับที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ ผมเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนที่ใหญ่โตมหาศาลมาก แต่ทีนี้พอในกัมพูชาก็เจอในด้านตรงกันข้ามกันไปอีก โครงสร้างถนนบางแห่งยังไม่ค่อยสมบูรณ์ เอาจริงนะโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท ถ้าคุณชอบตะลุยแล้วก็ขับแบบออฟโรด คุณอาจจะชอบกัมพูชาแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ถนนหลายๆเส้นนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่ได้สามารถทำความเร็วได้ แต่ทีนี้นะครับมีความเห็นของอีกคนนะครับ ก็พูดถึงความแปลกในด้านของการเดินข้ามถนนนะครับ เรื่องนี้ไม่พลาดไม่ได้ เพราะว่าเป็นหนึ่งในเรื่องแปลกอยู่แล้วนะครับ โดยต่างชาติก็ให้ความเห็นนะครับว่าในไทยนั้น การข้ามถนนถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับผม และเป็นเรื่องที่ดูยากทั้งๆที่มันควรจะง่าย ในไทยนะ่ะเข้าใกล้กับคำว่าเป็นระบบระเบียบทางด้านของการจราจรแล้ว เพราะผมมองเห็นว่าทุกคนปฏิบัติตามสัญญาณไฟหมดเลย แต่เรื่องที่น่าช็อกก็คือ พอผมจะเดินข้ามถนน พวกเขาทำตามสัญญาณไฟจราจรทุกอย่าง ไฟแดง ไฟเขียว ทุกอย่างนะปฏิบัติตามหมดเลย แต่พอเป็นทางม้าลายพวกเขาไม่ทำตามซะอย่างนั้น อันนี้แหละสร้างความน่าทึ่งให้กับผมมาก ผมขั้นตกใจกับเขาเจ้าช็อกอันนี้ ขณะที่ในกัมพูชานะครับ เขาก็ให้ความเห็นต่อเนื่องกันเลยนะ เขาบอกว่าทีนี้พอผมไปในเขตเมืองของพนมเปญ การข้ามถนนตอนแรกที่ผมคิดว่าในไทยนั้นถือว่าท้าทายแล้ว จากการที่คนไม่ค่อยจอดให้กับทางม้าลาย คนไม่ค่อยชะลอตัวให้เลย นั่นผมว่าท้าทายแล้วนะ พอมาถึงที่พนมเปญเหมือนว่านี่น่าจะได้แรงบันดาลใจจากเวียดนามหรือไม่ พอเจอกับการจราจรที่คับคั่งกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เยอะแยะมากมาย กลายเป็นว่าที่นี่ยิ่งกว่าไม่มีการหยุดให้คนข้ามถนนเลยคือ ตรงทางข้ามนี้เรียกว่าไม่มีอยู่จริงเลยดีกว่า แต่ในไทยยังมีความก้ำกึ่งอยู่นะ อาจจะมีบางคนพยายามจะจอดให้อยู่บ้าง นั่นคือในไทยและผมก็เจอแบบนั้น อาจจะมีจอดไม่จอดบ้าง แต่ในกัมพูชาเรียกได้เลยว่า ตรงทางข้ามเนี่ย แม้จะมีการขีดเขียนไว้อย่างชัดเจนแค่ไหนว่านี่คือทางข้ามถนน แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องค่อยๆเดินแล้วก็ระมัดระวังมากกว่า ซึ่งสุดท้ายนะครับเขาก็บอกนะครับว่า อีกหนึ่งที่สังเกตหนึ่งอย่างเลยก็คือการขับขี่ในทั้งสองประเทศ ถ้าคุณขับขี่ทั้งในไทยกับในกัมพูชาได้ ถือว่าคุณสอบผ่านใบขับขี่จากทั่วโลกแล้ว อย่างในประเทศไทยนะ ถ้าคุณลองไปผจญภัยในการจราจรที่ติดขัด หรือไม่ก็ลองขับมอเตอร์ไซค์ดู ลองแทรกไปตามจุดต่างๆ ของพื้นที่ของตัวเมืองแทรกไประหว่างช่องของรถยนต์ คุณจะมีทักษะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมมากๆ เสมือนกับว่าได้สอบใบขับขี่อยู่ในทุกวี่ทุกวัน ในกัมพูชาก็ด้วยเช่นกัน ในกัมพูชาจะให้ความรู้สึกมีความอิสระมาก คุณจะขับขี่ได้อย่างอิสระ แต่ขณะเดียวกัน คุณอาจจะตกใจกับความอิสระอื่นๆ ที่อาจจะพุ่งมาหาคุณก็เป็นได้ และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดคือความเห็นชาวต่างชาตินะครับ พูดถึงเรื่องที่เขารู้สึกว่าแปลกนะ เมื่อมาที่ไทยกับกัมพูชา ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วหัวข้อในวันนี้ผมรู้สึกว่าเขาพูดเรื่องทั่วไปแหละครับ แต่ก็เป็นความรู้สึกแปลกของเขานะ ยังมีอีกหลากหลายหัวข้อนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่ากันต่อในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้ อย่าลืมมาติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ